สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ พี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลย ทำตามผมเลยนะครับ ให้ทุกคนยกเลิกการติดตามก่อนนะครับ แล้วก็ให้กดติดตามใหม่อีกครั้ง จากนั้นจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับ ให้กดไปที่รูปกระดิ่งเลย แล้วก็กดไปที่ทั้งหมดนะครับ แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาสอนวิธี การลง mod Dream League Soccer 2021 นะครับ เป็นตัว mod Full Team Manchester City นะครับ ใครที่เป็นแฟน Manchester City ถือว่าถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะผมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ใต้คลิปของผมนะครับ ไปที่คำแนะนำนะ จะเห็น 3 ลิงก์นะครับผม 3 ลิงก์นั้นก็คือ มีลิงก์ APK นะครับ แล้วก็ OBB นะฮะ ลิงก์สุดท้ายก็คือ ลิงก์ Data นะครับ ให้ทุกคน โหลดลิงก์ 3 ลิงก์นี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำวิธีต่อไปนี้นะครับผม เมื่อท่านผู้ชมโหลดเสร็จแล้วนะครับผม แนะนำนะครับผมให้ดาวน์โหลดนี่ฮะ เป็น EX File Exporter นะครับ เป็นแอปแตกไฟล์นะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้อยู่นะฮะ ก็ ไปดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนนะครับผม เพื่อจะนำมาแตกไฟล์นะครับ โอเค ใครโหลดแอปนี้มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าแอปไปเลย เมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับผม ให้เรากดไปที่นี่ฮะ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมขาวๆแบบนี้นะครับผม โอเค ให้เรากดเข้าไป ก็เจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนไม่ต้องงงนะ ให้สังเกตนี่ฮะ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับผม กดเข้าไปเลย กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาคล้ายๆแบบเดิมนะ แต่ไม่ใช่นะครับผม ให้เราเลื่อนหานะครับ 3 ลิงก์นะครับผม ที่เราโหลดเข้ามานี่ฮะ ที่ผมให้โหลดตอนแรกนะครับ ตอนเริ่มเกม นี่ฮะ ที่เราโหลดเข้ามานะ มันก็จะมี นี่ครับผม ไฟล์ APK นะครับผมแล้วก็ มีไฟล์ OBB นะครับผมแล้วก็ไฟล์สุดท้ายก็คือ ไฟล์ Data นะครับ นี่คือ 3 ไฟล์ที่ผมให้โหลดเข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ ให้โหลดก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาทำวิธีนี้นะครับ โอเค ใครดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เข้ามาหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม ให้จิ้มค้างไปที่ไฟล์ OBB นะครับ แล้วก็กดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับผม กดไปที่หรือว่าเพิ่มเติมนะครับ จุด 3 จุดตรงนี้ โอเค หน้าต่างตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่แตกไฟล์ไปที่นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ลูกศรก่อน นี่ครับจะได้ไม่งงนะ แตกไฟล์ไปที่ครับผมกดไป โอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมให้เรากดตกลงไปได้เลยนะครับ โอเค เขาก็จะแตกไฟล์นะครับผม ตอนนี้กำลังแตกไฟล์อยู่รอสักครู่นะครับ โอเค ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม โอเค เมื่อแตกไฟล์มาแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นนี่ฮะ ไฟล์ที่เราแตกเข้ามานะครับผม นี่ฮะ เป็น OBB Dream League 2021 นะครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยครับ โอเค ก็จะเจอหน้านี้นะครับผม ให้เราแตะค้างนะครับผม แตะค้างตรงนี้ แล้วก็กดไปที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่เพิ่มเติมนะครับผม โอเค เมื่อกดเพิ่มเติมมาแล้ว หน้าต่างตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับผม ให้เรากดย้ายไปที่นะครับผม ตรงนี้ กดย้ายไปที่นะครับ โอเค กดย้ายไปที่นะครับผม เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว ให้เราเลื่อนลงนะครับผม ให้เราเลื่อนลงนะครับ หาคำว่า Android นะครับผม นี่ หาคำว่า Android นะ เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปครับผม เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผม ให้เรากดไปที่นะครับผมนี่ฮะ OBB นะครับ เพราะว่าเราแตกไฟล์ OBB มานะเมื่อกี้ เราก็กดไปที่ OBB นะครับ โอเค กดเข้าไปที่ OBB เลย ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดตกลงได้เลยครับผม นี่ ตกลงไปเลยครับ ปั๊บ อ้าว ไฟล์ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ เพราะว่าย้ายไปที่ Android แล้วนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปนะครับ ให้เรากดย้อนกลับนะครับผม แล้วก็ไปนี่ฮะ เลื่อนลงมาหาคำว่า Data นะครับ ที่เราโหลดเข้ามานะครับผม นี่ ก็ทำวิธีเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้เราแตะค้างนะครับผม แล้วก็กดไปที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับผม โอเค เมื่อตกลงเสร็จแล้วก็จะมีไฟล์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ เป็น Data FIFA 21 อะไรของเขานี่ฮะ ให้เรากดเข้าไปเหมือนเดิมเลย ก็จะเจอไฟล์แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดค้างไป จากนั้นกดไปที่เพิ่มเติมเหมือนเดิมเลย แล้วก็กดย้ายไปที่นะครับผม ย้ายไปที่ เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ กดย้ายไปที่ จากนั้นเราเลื่อนหาคำว่า Android เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนวิธีแรกเลยฮะ กดไปที่ Android เราเอาลิงก์ Data มานะเมื่อกี้นะครับผม เป็นไฟล์ Data นะครับ ให้เรากดไปที่ Data นะ ไม่ใช่ OBB แล้วนะ ให้เราจิ้มไปที่ Data นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับผม โอเคครับผม แค่นี้เราก็เป็น เสร็จสิ้นวิธีแตกไฟล์แล้วนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ให้เรานี่ครับ เลื่อนหา Apk นะครับผมนี่ฮะ ที่มันเป็นรูป Apk นะครับ เป็นรูปสีเขียวๆนี่ฮะ ให้เรากดเข้าไปเลยครับผม กดเข้าไป โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งเกมได้เลยนะฮะ ตรงนี้ครับผม กดติดตั้งไปเลย โอเค เมื่อกดติดตั้งเสร็จนะครับผม ให้เรากดติดตั้งอีกครั้ง นี่ฮะ เขาก็จะแนะนำให้เรากดติดตั้งนะครับ เราก็กดติดตั้งไปครับผม โอเคครับผม รอติดตั้งสักครู่นะครับ มาฮะ มาดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค จากนั้นติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นไปได้เลย มา โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าเกมนะครับ ไปเจอกันหน้าเกมเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะครับผม ก็เข้าได้ตามปกติเลยนะครับผม ใครที่ ทำวิธีผมสอนเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เข้าเกมมาได้เลยนะครับ เข้าเกมแล้วหน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ โอเคมาดูทีมมันหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะฮะ ดูเสียงเกมดังนะครับผม โอเคนี่ครับก็จะเป็น full team นะครับแมนซิตี้นะครับผมเนี่ยตัวครบเลยนะครับ นี่ครับผม ก็ เป็น mod ล่าสุดนะครับผมเป็น mod 2021 นะครับนี่ฮะตัวครบเลยนะครับผม ตัวใหม่ตัวเก่านะครับ มีครบเลยนะครับผมนี่ นี่ครับผม ก็นี่ครับมีตังนะครับผมให้เรา อยู่ที่ 16 ล้านนะครับผมโอ้โหซื้อนักเตะได้ไม่อั้นเลยนะครับนี่ครับแล้วก็ปลดล็อกนักเตะทั้งหมดนะครับผม ปลดล็อกนักเตะทั้งหมดเลยนะครับผมสามารถซื้อได้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูคนหนึ่งเลยครับผมเนมาครับผมเนี่ยใช้เงินไปเลยครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยฮะนี่ฮะ ซื้อไปเลยครับผมนี่เนมาครับผมนี่ครับโลโก้ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ นี่ฮะก็ได้เนมามาแล้วครับผมโอ้โห ถือว่าถูกใจสิ่งนี้เลยครับสำหรับสายฟรีนะครับผมสายใครชอบ mod นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมหา mod มาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนมาเล่นกันนะครับสนุกๆนะครับไม่ต้องซีเรียสกับ แมตช์ออนไลน์อีกแล้วนะฮะใครที่ แบบไม่ได้เติมเน็ตนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับผมนี่ ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นนะครับสามารถเล่นออฟไลน์ได้เลยนะครับผมสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ นี่ครับมาดูทีมมันหน่อยนะครับ นี่ฮะโลโก้อะไรครับผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกทีมนะครับ นี่ฮะมีเชลซี ทุกทีมนะครับผมมีทุกทีมเลยนะครับบาร์เซโลนา มาดริดนะครับผม เขาทำโลโก้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่เล่นอย่างเดียวนี่ครับผมมีครบทุกทีมนะครับ นี่ฮะโอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม นี่ครับมีครบทุกทีมนะครับ ดีจริงๆนะครับ mod ตัวนี้นะครับผมก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม นี่ครับนี่ แล้วก็สามารถอัพนักเตะได้ด้วยนะครับนี่ครับไม่จำกัดนะครับอัพไปครับผม อัพนักเตะเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ฮะ อัพไม่จำกัดนะครับนักเตะครับ อัพนักเตะได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคมาดูกันนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับ นอกเกมอาจจะ ทุกคนบอกว่าอาจจะสงสัยนะว่านอกเกมอาจจะเล่นได้แต่ข้างในเกมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับผม โอเคแมตช์แรกนะครับจะเจอกับโรม่านะครับนี่ชุดอะไรสวยนะครับผมครบเลยนะครับ มาดูครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวกดเพย์ไปเลยครับ มาดูกันนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอ้นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับไม่มีอาการกระตุกอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหสวยมากครับภาพสวยนะฮะ เนี่ยชุดปัจจุบันเลยนะครับผมนี่ฮะ โอ้โห นี่ครับสวยนะครับผมรายละเอียดในเกมถือว่าลื่นเลยนะครับ มาดูว่าการเล่นจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค นี่ฮะ เดบอยครับลาป๊อกครับ โอ้โหจังหวะนี้อ้าวโดนสวน สไลด์ครับผมโอ้โหฟาว นี่ฮะภาพช้าก็มีครับสไลด์ ชัดๆเลยฮะนี่โอ้โหไม่โดนบอลเลยฮะ โอเคครับผมก็เล่นได้นะครับลื่นเลยนะครับผม เล่นแบบออฟไลน์ได้เลยนะครับผมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นก็ได้ครับผม เนี่ย ใครแบบไม่ได้เติมเน็ตนะครับผมก็สามารถเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องง้อเน็ตอีกต่อไปนะครับผมเนี่ย เล่นแบบสนุกสนุกได้เลยครับผมไม่ต้องซีเรียสเลยครับ เนี่ยเล่นลื่นเลยนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวผมยิงประตูให้ ท่านผู้ชมดูสักลูกครับผมก่อนที่จะปิดคลิปนะ โอเค เดบอยครับผมจังหวะนี้เล่นกับกุนอาเกโร่โอ้โหความเร็ว จะไงยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม1-0ครับโอ้โหนี่ครับ slow motion นะครับผม มี slow motion ท่าดีใจด้วยนะครับผมไอ้โอ้โห ถือว่าสุดยอดไปเลยครับผม นี่ฮะเป็นกุนอาเกโร่นะครับผม นี่ครับโค้ดโอ้โหภาพนี่สวยมากครับผม นี่ฮะ มาดูลูกยิงครับผม นี่ จังหวะนี้แตะหนึ่งโอ้โหแล้วยิงคมมากจังหวะนี้ครับผม โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ mod Dream League 2021 นะครับเป็น mod full team แมนซิตี้นะครับใครที่ชื่นชอบทีมแมนซิตี้นะครับไม่อยากซื้อเข้ามาเองนะครับตัวนี้ครับผมครบทีมนะครับผม ก็สามารถ ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผม mod ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถทำตามวิธีผมได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบอยากให้ผมทำ mod อะไรอีกนะครับผมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะหา mod มาให้นะครับใครอยากได้ mod ทีมอะไรนะครับผมก็ จะหามาให้นะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ